ถึงสามแยกถึงสามแยกแล้วต่อไปจะขึ้นแม่สอดแล้วไปเดี๋ยวซ้ายไปขึ้นสะพานอู้รถติดเอาเดินทางกันมาแรกครับรถนักท่องเที่ยวอันนี้จังหวัดตากนะครับกลับสู่บ้านเก่าแล้วโชคดีเป็นคนอำเภอแม่สอดนะพี่น้องอันนี้คนสองแต่ที่ย้ายไปอยู่ศรีสะเกษไปอยู่กับแม่แม่แม่อายุเยอะแล้วแกแกแกไม่มาอยู่กับผมนะอันนี้ตัวเมืองจังหวัดตากนะครับมาจากสุโขทัยก็จะเลี้ยวซ้ายตรงบขสบขสแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลงเส้นกำแพงเพชรพอไปถึงข้ามสะพานสะพานข้ามแม่น้ำแม่น้ำปิงแล้วก็จะขึ้นสามแยกแม่สอดครับเดี๋ยวไปต่อเติมน้ำมันรถก่อนไปเดินทางต่อไปครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งคงถึงแม่สอดสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับสะพานข้ามแม่น้ำปิงโอ้น้ำปิงเยอะสะพานข้ามแม่น้ำปิงเลี้ยวขวาก็จะไปแม่สอดตากแม่สอดหกแปดหกกิโลครับจากนี้ไปโอ้รถอะไรของมึงวะเนี่ยวะไปโอ้ยห่านี่ไปแล้วครับสุดปัจจิมที่ริมเมยโอ้รถขึ้นขึ้นขึ้นลำปางขึ้นเชียงใหม่เยอะครับรถติดยาวเลยเจอกันที่แม่สอดเย็นนี้ครับในรอบหลายปีที่ผมโชคดีได้กลับบ้านนะครับบ้านอยู่แม่สอดอยู่ท่าสายลวดหลายปีที่ได้กลับบ้านครับทะเบียนบ้านผมยังไม่ย้ายไปเลยผมอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ที่ห้าตำบลท่าสายลวด <laughs> ยังอยู่ที่นั่นอยู่เลยครับผมเออปีนี้ไม่รู้จะได้เลือกตั้งกับเขาหรือเปล่าคงไม่ได้ไปหรอกครับครับเจอกันอีกแปดสิบหกโลครับแม่สอด เขาลวกแล้วครับเขาลวกเขาลวก เขานี้แต่ก่อนน่ากลัวมากนะพี่น้องรถจะมาตกเขาที่นี่กันเยอะนะ รถจะมาตกเขาที่นี่กันเยอะนี่ตกลงตรงนี้นี่นี่ ตกลงตรงเขาโค้งตรงนี้นี่รถ รถรถทัวร์จะมาลงตรงนี้ครับบริเวณนี้นี่ แต่ตอนนี้ข้ามแค่สี่เลนแล้ว เขาลวกครับ เขาลวกเขาลวก เจาะ เจาะถนนใหม่หมด วัว มาตกเขากันเยอะที่นี่ครับ อันนี้เป็นทางทางฉุกเฉินนะครับเวลารถยางยางยางแตกจะลงตรงนี้เนี่ย เป็นประจำครับ เนี่ยครับ ที่มาหน้า สิบล้อรถทัวร์ตรงนี้เยอะ ทาง ตรงนี้จะเป็นทหารนะผา สมัยก่อนมันจะเป็นสองเลนผมผมใช้เส้นทางนี้ประจำ ไปบ้าน บ้านกลับมาพิษณุโลกแล้วก็ไป ทางอำเภอที่ สิบล้อต้องต้องใช้ต้องใช้เกียร์เกียร์ต่ำนะ เนี่ย ทางมาชน นี่ นี่ใกล้นะ ผมผมจะเดินผมสมัยเมื่อประมาณสี่ห้าปีก่อนเนี่ยผมผมใช้เส้นทางนี้ประจำครับ ใช้เส้นทางนี้เดินทางประจำกับ กับศรีสะเกษบ้างกับพิษณุโลกบ้าง แต่ตอนนี้ ก็นานๆมาที ทำเป็นถนนสี่เลนเรียบร้อย บริการ พี่น้องแม่ฮ่องสอนเนี่ย จากที่นี่สิบเท่าพันห้าร้อยกว่าโค้ง อากาศเย็นตอนนี้พี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นดอยมูเซอร์ดอยมูเซอร์นู่นเขา ดอยมูเซอร์ก็จะเป็นอ่าชุมชนเขาเผ่ามูเซอร์เขาเอา พวกผลไม้พวกแอปเปิลพวกอะโวคาโดที่เขาขายได้เขาปลูกได้เขาก็มาขายเป็นของที่ระลึก เอ้าอันนี้อะไรวะ อ๋อ เขามาถ่ายรูป เวลาเข้าโค้งขึ้นโค้งเนี่ย มันจะมีธุรกิจถ่ายถ่ายภาพนะพี่น้องใครต้องการได้ภาพสวยๆ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป <laughs> ไปแม่ฮ่องสอนพี่เขาขึ้นผมที่แรกผมแนะนำให้แก ให้แกเดินทางเส้นเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแกบอกไม่อยากไปแกบอกไปเส้นนี้ สองข้างทางมีแต่เหวพี่น้องเส้นนี้ ใครไม่ไม่ชำนาญทางนี่ไม่แนะนำให้ให้หาหาคนที่มีอุ้ยอุ้ยถูก อ๋อ นี่คนนี้เขาวิ่งตามเราเก็บแน่เรา ทำอะไรกัน ดอยหลวง ตรงนี้แต่ก่อนมัน ตรงนี้ โอ้ป่าสนขึ้นมาแล้วเย็นเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องครับเย็น อากาศดีครับ อุทยานแห่งชาติ ไอ้ตากสินมหาราชนะครับตรงนี้ครับขึ้นตรงนู้น นี่ดอยมูเซอร์ครับตลาดมูเซอร์ใหม่ครับ พวกผลไม้ที่มูเซอร์เขาเอามา ขายที่นี่กันครับ นี่ตลาดมูเซอร์เก่าครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวเขามาซื้อของกันตรงนี้ ซื้อพวก ผลไม้ตามฤดู ฝั่งนู้นครับ นี่จะเป็นจุดที่น่ากลัวอีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้โหโอ้โห จุดนี้จะเป็นหน้าผาเป็นการสไลด์ โอ้ เฮ็ดนี่ยังของมันอยู่วะ จุดนี้ขึ้นไปถ่ายข้างบนจะสวยครับพี่น้อง ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ใครเวียนหัวมาไม่ได้นะ นี่ เดินข้ามเร็วมาก โอ้ก็ลงเร็วเดี๋ยวว่า น่ากลัวครับ มีราคาหน้าเยอะ โอ้ยสวยดูดู ตัดถนนใหม่ก็จะเร็วกว่าเดิมครับเนี่ยทางลงฉุกเฉินนี่แม่ง นู่น อันไหนเบรกไม่ดีก็ต้องไปนู่นนะครับทางลงฉุกเฉิน โอ้สพวนู่น สระบุรีนี่ ไปค่อยไปครับ ลงเร็วเถอะพี่ผ้าเดี๋ยวเว้ย ไม่ลงไวจังเลยเหรอ ดอยสนนะครับ ดอยสนมันก็จะมีทางลงฉุกเฉินอีกรอบหนึ่ง รถสิบล้อก็จะวิ่งช้าหน่อย ดอยสนก็จะนู่นต้นสนอยู่ฝั่งนู้น ต้นสนอยู่ฝั่งนี้ มีทางลงฉุกเฉินเนี่ยทางทางลงฉุกเฉินนี่ สิบล้อวิ่งลงตรงนี้ครับ เบรกไม่ดีก็วิ่งลงตรงนั้นอ่ะ เราวิ่งด่านผ่านด่านแม่ละเมามาแล้ว ด่านแม่ละเมา สมัยก่อนเป็นสองเลนครับ สองเลน ใครขับเพลินๆไม่ได้นะพี่น้องครับ ห้ามทิ้ง ห้ามลงเกียร์สูงเด็ดขาดลงเกียร์หนึ่งหนึ่งครั้ง เพราะว่า มันจะ สลับระหว่างโค้งยาวโค้งยาวยาวโค้งยาวบางคนมามาใหม่คิดว่ามัน พอลงลงลงหนักแล้วทีนี้ไปเจอโค้งที่เนี่ยที่ ที่มันหลุดโค้งกันไปนะ ครับแต่ตอนนี้ทำเป็นสี่เลนแล้วมันง่ายครับ รถทัวร์คณะเทศบาลสายลวดมันดิ่งลงกระจาดลงตรง ดอยลวกน่ะสิบเก้าชีวิตนะต้องสูญเสียอยู่นั้นครับก็เพราะว่า อ่ารถรถบัสเป็นรถบัสที่อื่นที่ไม่เคยมามาวิ่งแม่สอดนะ ยิงลงทีเดียวเลยครับผม หนึ่งในนั้นก็คือญาติพี่น้องทางผมทางฝั่งผมด้วยนะ เขาไปประชุมสัมมนาปรากฏว่าไปไม่ถึง ลงตรงนั้นก่อน มาด้วยกันสามคันนะคันที่สามลงหลุดเลย ผมขับรถตามนะแต่ว่าวันวันนั้นนะผมขับรถตามรถทัวร์นะแต่ผมไม่รู้ว่าญาติญาติผม นั่งไปด้วยนะ พอไปถึงพิษณุโลกเขาโทรบอกว่า ลุงลุงไปแล้วเด้อแต่อ้าวไปไหนล่ะ ผมดอยลวกเอ้าก็ผมวิ่งตามกันอยู่นั่นน่ะ เพิ่งรู้นะว่า อย่าประมาทเด็ดขาดครับดอยดอยลวกเดี๋ยวนี้มันทำเป็นดีหมดแล้วตอนนี้ ครับแต่ว่าอย่าประมาทครับเห็นไหมขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดนะ ครับ ยิ่งยิ่งยิ่งแม่ฮ่องสอนยิ่งหนักครับเดี๋ยวรอดูแม่ฮ่องสอนพรุ่งนี้นะเดี๋ยววันนี้พักที่บ้านที่ที่ที่โรงแรมที่แม่สอด จองไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปเยี่ยมญาติเย็นๆนะให้เขามาที่โรงแรม วันนี้พามาหลายท่านวันนี้ เชิญสู่เหย้าครับ ผมยังไม่ได้ย้ายบ้านเลขที่ออกจากแม่สอดนะพี่น้องบ้านเลขที่หนึ่งที่ห้าเนี่ยสายลวด ติดริมติดริมเลยนั่นแหละ บ้านหนองฟ้า ท้ายสนามบิน นะ เฮ้ย เขาพบ พูด เขาพบ เออเออ โอ้ย เดี๋ยวเว้ยขอทายกูนี่ หัว บอกให้ขับช้าๆแก ขุนเขาพ่อพะวอครับ หลวงพ่อพะวอครับนี่นี่แต่ว่าทางทางเขากำลังปรับปรุงใหม่ ห้ามทิ้งเกียร์ว่างลงเด็ดขาดเลยนะพี่น้องถนนเส้นนี้นี่ เขาพะวอ รถเข้าแถวกันเรียงแถว วิ่งตามกัน ห้ามเด็ดขาดห้ามห้าม ห้ามเกียร์ตรงที่ว่า ถนนมันสไลด์ลงมา ถนนมันมันมันได้รับความเสียหายจาก มากันมานี่เองก่อนถึงพะวอ ดูเป็นหน้าผาเลยดูดิ กำลังซ่อมลงอยู่ยังไม่เสร็จ โอ้น่ากลัวน่ากลัวดูนะเป็นเหวลงไปลึกลงไปอ่ะมันเป็นร้อยเมตรนะ เขาพ่อพะ โอ้โห สวยครับ ผมไม่ทำอะไรแล้วพวกเนี้ย อาจจะรถวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่นะ เป็นเขาหินปูนนี่ก็สวยครับ ทีวีไทยแลนด์ แก๊งบิ๊กไบค์มาแล้วครับมาแล้วครับ บิ๊กไบค์มาแล้ว โอ้ไปแล้วหนึ่งคันครับ ลง ไปทิ้งลงที่ท่าโอ้ยไปทิ้งลง เพิ่นนี่บ่ฮู้เรื่องเด้เนี่ยจะปล่อยลงแม่งคือว่างเลย โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้พี่เฮ็ด จุด จุดทหารครับจุดทหารตำรวจห้วยหินฝนนะ วันนี้ต้องมาจอด จอดตรวจ พวกแรงงานต่างด้าวหรือไอ้ คนที่เข้าเมือง ครับห้วยหินฝน จุดนี้เป็นลงมาจากเหวเนี่ย มีประจำครับรถที่เป็นรถพ่วงรถอะไรที่เบรกเขาแตกเขาต้องวิ่งแล้วชนชนหาดที่พังมันไม่รู้กี่รอบแล้ว ทหารต้องหูตาไวนะพี่น้องครับ ทหารต้องหูตาไวครับ ถ้ามัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เลยเพราะว่า รถถ้ารถลงมาจากถ้าเบรกเขาแตกจากเขาลงมาจากเขานี่เขาเขาจะเปิดไฟแล้วก็บีบแตรลั่นเลยครับเอามือมือมือ ทหารต้องวิ่งหนีอย่างเดียวครับจะไม่นั่ง จะมานั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ตรงนี้จุดห้วยหินฝน มีประจำครับตอนผมอยู่นะ แล้วแม่สอด เอาเอาเอา ไป นี่อะไรวะ วงเวียนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ เจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่นั่น ตรงไปก็จะเป็นเข้าไปสะพานสะพานริมเมยอย่างที่หนึ่ง มีไฟแดงด้วยป่ะ เอาเดี๋ยวกลับมาบ้านแล้วครับ โรบินสันแม่สอดถึงแล้ว ดูเขาเมืองเขาใหญ่มากครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแมคโคร อันนี้สี่แยกสี่แยกเขาเรียก โรงแรมอะไรวะเซ็นทรัลฝั่งนี้เซ็นทรัลมันเจ๊งไปแล้วมั้งเนี่ย แม่สอด นี่ก็จะไป นะครับ ไปไหนก็ไปเลย ที่แน่ต้องไป เมืองใหญ่มากนะพี่น้อง อันนี้เราจะตรงไปสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่งครับแห่งที่สองอยู่บ้านอยู่บ้านไอ้ วังตะเคียนนะ ครับสร้างใหม่แห่งที่สอง อันนี้เป็นซอยซอยบ้านลุงผมนี่ ลงลงกิ่งฟ้าเดี๋ยวจะเข้าไปพักที่โรงแรมกิ่งฟ้าเฮา เดี๋ยวไปดูสะพานข้ามแม่น้ำเมยกันนะพี่น้องครับ อันนี้โรงเรียน โรงเรียนเทศบาลสายลวดหรือเปล่าไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้ว น่าใช่โอ้ไม่เท่าโรงแรมไม่เตา ครับโอ้เปลี่ยนไปเยอะพี่น้องครับเจริญ โรงเรียนแม่เตา นู่นสะพานมิตรภาพ สะพานมิตรภาพอีกสองกิโล แม่ละมาดสามสิบแปด ทุเรียนก็มีขายไว้เจริญมากพี่น้องครับ นี่โรงพยาบาลอะไรวะนี่วะ โรงเรียนนักพัทละพัทรวิทย์ พัทรวิทย์ อันนี้ ไอจุฬารัตน์แม่สอดโรงเรียนโรงพยาบาลจุฬารัตน์แม่สอดนี่สร้างใหม่ นี่เส้นนี้เขาตัดใหม่พี่น้องครับสมัยก่อนยังมันยังไม่มีอะไร เส้นนี้ตัดใหม่เนี่ย เป็นน่าจะเป็นบายพาสนะ โอ้เปลี่ยนไปเยอะครับแม่สอด เดี๋ยวไปดูโอ้เจ็ดสิบกว่านาทีเว้ย อ้าวสะพาน มิตรภาพ ไทยพม่าแห่งที่หนึ่ง ตำบลท่าสายลวด เทศบาลท่าสายลวด ขอต้อนรับสู่ดินแดนแห่ง ตรงนี้ ช่วงช่วงปีใหม่ช่วงงานลอยกระทงเขาเขาจะเขาจะจัด เขาจะจัดไอ้อะไรวะไอ้ ลอยกระทงกันในรถรถพม่าเขามาข้ามข้ามมาซื้อของกันเนี่ยไหมพี่น้องครับ ดูนะฉลาดฉลาดอยู่เอาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างด่านแม่สอดครับ ถึงแล้วกลับบ้านวันนี้จะพักที่น้องกิ่งฟ้าครับ บ้านผมเองแหละแถวนั้นอ่ะ โทรไปจองไว้เลยสองห้องเมื่อกี้ ครับ สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองฝั่งนู้นจะเป็นเป็นจังหวัดจังหวัดเมียวดีครับผม ที่ว่าเขาไทยกับกะเหรี่ยงเอ้ยที่ว่าพม่ากับกะเหรี่ยงเขาสู้กันนะ ครับ อันนี้เป็นด่านตมตรวจคนเข้าเมืองของ ของอะไรวะของจังหวัดตากครับน้ำท่วมครับปีนั้นน่ะ อันนี้จัดหาแรงงานเอ้ย อาคารอะไรวะ อาคารตรวจ นี่จะเป็น ของเราอยู่แค่รั้วรั้วรั้วไอ้รั้วรั้วธรรมดาฝั่งนู้นเป็นของพม่าหมดนะครับมีตลาดริมเมยน้ำท่วมปีนั้นน่ะ จอดนี่ก็เดี๋ยวว่าพี่ผ้านี่จอดเอฟนี่ จอดข้างหน้านะ เดี๋ยวหาที่จอดอุ้ยจอดตรงนี้ได้เลย พี่กูนี่ไว้ขับรถ น้องกิ่งฟ้า แต่ก่อนเป็นสำนักสงฆ์นะไม่ใช่เป็นวัดแต่นี้ยกฐานะเป็นวัดซอยนี้มันจะไปทะลุตลาด ตลาดสดแม่สอดได้นะครับ ซอยนี้พวกพม่ามันชอบเดิน นี่อะไรวะโอ้ยเขาสร้างอะไรเยอะแยะพี่น้องครับโอ้ยงานศพเอ้ย เนี่ยข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านน้องกิ่งฟ้า ตำบลท่าสายลวด แม่สอด ซอยสี่เด้อ ลุงไม่อยู่ครับซอยหนึ่ง มีซอยหนึ่ง ซอยสี่ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วไปแล้ว ไทยเอเชียไปแล้วซอยสี่เด้อซอยสี่ นี่นี่ ข้างหน้าข้างหน้านี่ซอยสี่ซอยสี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ เห็นไหมน่ะ ยิงฟ้าเขาเห็นไหมน่ะ ข้างหน้านี่เขาไปเลย โอ้สร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ย แล้วเด็กๆเขาไม่เที่ยวกันนะครับ เพราะว่ามันแดดมันร้อน ถ่ายอยู่รอบๆข้างแล้วจะเดินทางไปที่แม่สอดนะครับวันนี้พักที่แม่สอด ครับมันแดดร้อนเปรี้ยงครับคนแก่สงสารคนแก่ ดูรอบๆนอกเอานะครับ รอบๆนอกเอา น่าจะ เสียตั๋วหรือเปล่าไม่แน่ใจผมผมไม่รู้ หรือจะหรือว่าจะเข้าไปดูไม่รู้เด้อ เอาเข้าไปก็ไป ไม่ไกลหรอกมาถึงแล้ว ให้หลานเข้าไปเอาดูแต่เราไม่ไปแล้ว จำหน่ายตั๋วครับนั่นๆมันมีจักรยานอยู่นั่น มีคนแก่เขามาจากลำปางคันนี้ จะไปเบิ้งบ่ล่ะเบิ้งก็ไปเด้อผมไปได้ผม รถเข้าไม่ได้นะพี่น้องต้องเดินเข้าไปเอา ทรมานคนแก่ครับ ผมมาหลายรอบแล้วครับรอบนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นเป็นเป็น เป็นเจดีย์ เอาฝรั่งมันปั่นจักรยานกันแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล excuse me ฮัลโหลฮัลโหล ไปบ่ ฮะ ไปบ่ นี่สองสาวมานี่ ไปไปยางไปไหนๆมาแล้วไปเที่ยวไป ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวย ไปโหลดปูไม่ไปหรอกปู
ไม่ทาหน้าไม่เสร็จ
ปูขี้เกียจเดินแดดร้อนไป เด็กเข้าฟรีมั้งนี่เด็กเข้าฟรี ถนนเส้นนี้มันก็จะไปทะลุออกตรงทางไปเส้นบ้านด่านลาดหอยนะพี่น้องครับผมผมอยู่แม่สอดมาสิบกว่าปีนี่ผมผมจะมาเส้นนี้ประจำนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่บ้านอยู่แม่สอดอยู่เลยครับยังไม่ย้ายมาบ้านครอบครัวอยู่ที่นู่นกันนะ นี่ครับ ตึก
อย่าพึ่งย่าอยู่ไหน
อ้าว ลูกหลานมากันเยอะแยะเลยครับ ช่วงช่วงมีงานเขาก็จะมีงานมีงานอะไรว่า งาน งาน จุดเทียนตรงนี้แหละพี่น้องครับ เด็ก
ข้าวข้าวข้าว
ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเร็ว รถสีส้นนั่นออกมาเนี่ย สองสาวนี่ เว้ย รถลงน้ำซะนอกว่านะน้อง มันจะตกน้ำมามา
ข้าว ไม่ตำ
ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยว ฝรั่ง ฝรั่งที่ก็อยู่เมืองตอนช่วงนี้มันจะเป็นหน้าหน้าหนาวของประเทศฝรั่งเขานะเขาก็จะพากันมาปั่นจักรยานกันครับ รอบรอบนี้มันใหญ่มากเลยนะพี่น้องครับ นี่ถนนหมายเลขสิบสองนะ บ้านดอนโก อยู่บริเวณครับอันนี้อยู่อยู่ทางออกไปเส้นเส้นจังหวัด ไปลานนาหอยจังหวัดตากครับไปเส้นนี้ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่าวะ ไปดูเจดีย์นี้ดีกว่าวะ